โดยกราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เฮาเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ มื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมพุ้นนี่พ่อแม่พี่น้อง กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้มาคบมาเจอกันก็ช่วงเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮา 7 โมงเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันเป็นนี่ก็เป็นวันจันทร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นวันจันทร์วันที่ 13 พ่อแม่พี่น้องเนาะ บอกมื้อบอกวันกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ แสงแดดช่วง 7 โมงปลายก็ยังแดดแห้งแหมเลยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ช่วงเที่ยงจักสิส่ำใดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อยู่คันหนองสะคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง แต่เก่าก็สิอยู่กับพ่อตาเนาะ มื้อนี้ก็พ่อตาเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าคือเดิม เพิ่นทางเพิ่นเคยไปพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จังใดก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาติดตามรับชมกันได้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้เข้ามาติดตามและรับชม มาเข้ามาเบิ่งมาชมก็จะพาเปิดพาเบื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้จบให้สิ้นเด้อเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอได้สร้างคลิปต่อไปเนาะ โดย จังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมเบิ่งกันเลยเนาะ ว่าสิเฮ็ดจังใด แม่ใหญ่จันดาเฮ็ดขวยตุ้นแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC ทุกท่านเนาะ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ตาม มาเบิ่งมาชมกันเลยทุกคน นี่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ไล่สีสต็อปกล้องให้ก่อนเนาะ อะไรก็ตามพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้มาขุดขวยตูนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแบบว่าขุดขี้ดินเข้ากันแล้วก็เป็นขวยเล็กๆน้อยๆ พอเฮาเสียบลำมันได้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เสียบใส่เนาะ มื้อนี้ก็เลยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็แดดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ อันได้ตัดลำมันไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดลำมันใส่น้ำยาไว้แล้ว มันก็แตกยาวเลยพ่อแม่พี่น้อง สามสองข้อมือนี่ เฮ็ดได้ใดก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำใดก็ปลูกได้ส่ำนั้นเนาะ ลางมื้อก็ได้ 10 20 ขวย ลางมื้อก็ได้ 70 80 พ่อแม่พี่น้อง อิงตามเนาะ อิงตามมันแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่ามื้อใดมาเฮ็ดแต่เช้าแน่ก็ได้หลายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดเฮ็ดสวยก็ได้น้อย เมื่อวานนี่ก็ได้ประมาณ 30 ปลายพ่อแม่พี่น้อง ก็เมือ อันโมบุญโมทานเนาะหมู่มาฮอดจอดถึงเนาะมา ฮอดจอดถึงกับเลยเมื่อบุญโมทานบุญแจกข้าวทางบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่เนาะโดย จังใดก็ตามเนาะแม่พี่น้องนี่ก็ได้เฮ็ดก่อนเด้อเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องลงมือเฮ็ดก่อนเนาะมันนี่ช่วงเช้าๆเนาะ7 โมงปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำก็กินที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันนี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อยู่ผู้เดียวเงียบๆเงาๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยจะขึ้นไปเอา M13 มาพังพ่อแม่พี่น้องยังกำลังสากแวดอยู่โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ทำใดก็เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะได้ก็ปลูกไปเนาะ เฮ็ดทำเขาเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คำบ่เฮ็ดกะ บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเงินมีคำเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบใดทำการทำงานหยังพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเงินดำเงินเดือน บ่มีจักเฮ็ดแบบใด ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องใหญ่น้อยกันเนาะ ก็เฮ็ดคุมจะบูดจะบ่ ก็เมียนตักน้ำมาใส่ น้องเฮ็ดไว้ก็ได้หลายพ่อแม่พี่น้องเลย น้องเฮ็ดช้าก็ได้น้อย เฮ็ดผู้เดียวลังเทื่อเมื่อยก็ไปพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแดดเนาะ แดดได้พ่อแม่พี่น้องเลย เฮ็ดโทษนี่มีจันดาบ้านนาว่าสิฮดเอา นี่ก็เฮ็ดมากก็หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ปุ๊ แต่เจมุมทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องก็เลาะมาทั้งสั่นสุด ทั้งนี้ก็สุดแล้ว ทั้งนี้หากมาฮอดนี่พ่อแม่พี่น้องเลยก็บ่นานบ่ดนเนาะ ก็ได้ไปฮอดเจสุดพุ่น คือเก่าคือเดิมปีกายนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิได้ยาเนาะฮอดหันแล้วก็จอด โจะไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่ามุมสั่นทางนั้นบ่ได้เฮ็ดเนาะเม่นปลูกหมักแตงกินย่ามผลพ่อแม่พี่น้อง ปลูกผักปลูกหมักแตงเนาะ เม่นซักใส่ย่ามผลก็จะได้กินแต่ว่าขั้นหนองซ่ามันสูงนะพ่อแม่พี่น้องเลย มันสูงแล้วก็น้ำเวลาน้ำมาผลตกลิ้นเดือน9เดือน10มันก็ผลมันเล็งเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง ยามไห้ยามนาเนาะ รีเมียนจันดาบ้านนากับเม่นปลูกผักปลูกหญ้ากินทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเลย เฮ็ดอยู่3 ล้านพ่อแม่พี่น้องเลยทางนี้ทางนั้นแล้วก็ทางนี้ ฝ่ายนี้ก็สิแม่นปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมักแตงหมักเต้าปลูกถั่วหมักเทิงกินคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย แดดแดดกำลังเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาบ่มีเงินดำเงินเดือนเฮาบ่จักสิเฮ็ดทำงานการหยัง เฮ็ดไปวันๆพ่อแม่พี่น้อง ได้ซำใดก็ปลูกไป เฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่มี เงินมีคำสิซื้ออยู่ซื้อกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาบ่จักความสิไปค้าไปขายง่ายมือหยังพ่อแม่พี่น้อง เฮาบ่ได้มีเงินดำเงินเดือนบ่มีจักสิเฮ็ดหยัง ค้าขายง่ายมือหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นแต่เฮ็ดมันนี่แหละปลูกมันกะเพื่อว่ามันสิเป็นหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ก้นได้ขุดเนาะ พูดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่หน้าพูดได้เนาะ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเรียบร้อยก็ เริ่มก้นมันพ่อแม่พี่น้องจังสิเห็นเงินเลยเนาะ นี่ก็ปลูกไปกับบางที่ เป็นหัวบ่เป็นหัวก็สุดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ใหญ่จันดาบ้านนาปลูกปีแรกที่นี่ก็ได้ล้านปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อกินเนาะ พอได้แก้อยู่แก้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ ใส่ครอบใส่ครัวพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว นี่ก็มาเฮ็ดขวยตูนคือเก่า ว่านี่ก็ได้ขุดได้ทำอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนานะบ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทุกท่านมาติดตามและรับชม กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่กะ พ้าวในเมื่อวานนี่เนาะ จันดาบ้านนาก็บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมกัน ว่าเฮ็ดหยังเด้เนาะพ่อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาแต่ละวันแต่ละมื้อก็เฮ็ดแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแต่ละมื้อเนาะบางมื้อก็ได้70ขวยบางวันก็ได้ 50อิงตามเมื่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันเมื่อยแล้วก็คือสิไปเลยเนาะ นี่ก็ได้เริ่มแต่เช้าแน่มานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็แต่เช้าแน่เนาะประมาณ7 โมงกว่าๆนี่แหละ ปกติพ่อแม่พี่น้อง ที่ประมาณนี้แหละเนาะ นี่ก็ปั้นข้าวเรียบร้อยแล้วก็ลงมาเฮ็ดคือเก่า ยังบ่เบิดลำมันอันที่ตัดไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า ปาดเห็น คนบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อตาเฮ็ดกับพ่อตาแต่เก่าก็สิได้หลายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อตาเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่น ได้ส่ำใดก็เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ กดใหญ่แท้ จกกระบุ่มแล้วนี่แม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก้อนขี้ดินก็ได้ โอ้ ลงไปก็ได้ จังได ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุกมื้อทุกวัน แดดก็บ่ได้หนฝนก็บ่ได้อยู่เนาะหัวหมุนก้นชุบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮ็ดทุกข์ยากทำใด แดดก็บ่ได้อยู่ เฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดทุกวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาในเด้อเนาะพอได้สร้างคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไปสิแล้วเนาะมีเวียกบ่มีงาน เงินดำเงินเดือนคือหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไร่อยู่นากะอยู่ไปซื่อ อยู่หันใจถิ่นก็ซื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป เราจะก็มีความทำงานทำการหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดทำ เฮาได้ดำไร่ดำนาเนาะ กับพ่อตาบางมื้อก็ได้ 90 ได้ 100 ปลายพ่อแม่พี่น้อง บางมื้อก็ได้บางมื้อก็ หากแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนำแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไล่ 100 ปลายหรือ 70-80 กะ ค่ำแล้วเนาะประมาณ 3-4 โมงแลงแล้วเพิ่นเฮ็ดนำกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้รู้อยู่เนาะหลังมื้อก็ได้หลายอยู่ หลังมื้อก็ได้น้อย คันว่าเฮ็ดแต่เช้าซ้ำนี่นั่น โอ้ ก็ได้หลายเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพ่อตาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไวพ่อแม่พี่น้องผู้ชายเนาะ แฮงเพิ่นเต็มโตเพิ่นก็สิขุดไวกว่าเฮาแน่เนาะ เพิ่นผู้ชายเพิ่นก็แข็งแรงแน่ แฮงเพิ่นก็สิกว่าผู้หญิงเฮาแน่เนาะ นี่ผู้หญิงเฮาเฮ็ดจ้อยๆแจ้วๆขุดลำบาทนั่น 4-5 บาทก็เมื่อยหันใจวาบวาบวาบเลยพ่อแม่พี่น้อง นึกว่ามันก็แดดเนาะ นึกมากับแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ เป็นคนพยาธิพ่อแม่พี่น้องเลย คือว่าออกให้เนาะ เป็นคนพยาธิเป็นแบบว่า เป็นโรคหัวใจวายพ่อแม่พี่น้องเลยเฮ็ดหยังก็เมื่อยไม้ไวๆเนาะ เฮ็ดหยังก็เมื่อยไวๆพ่อแม่พี่น้องเลย เป็นโรคอันนี้มากะ เฮ็ดเขาเดียวก็เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเลย ที่แรกคือว่าบ่เป็นหยังเนาะ ว่าเป็นพยาธิพะเยา ก็สิได้ เมื่อยก็เมื่อยเฮิงพ่อแม่พี่น้องป้ามัน โอ้ มันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวบากไง กดมันก็บ่เบิดเนาะ แต่ว่าแต่มันไล่หน่อย หน่อยเด้อกดมันก็บ่เบิด พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปขึ้นมาก็ยังโลดจกออกมาอยู่ เฮ็ดไว้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแป๊บนึงได้หาหกขวยเนาะ ต้นก็เตะยาวเลยโล เอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ยิ่งมีหญ้าเฮาเฮ็ดได้น้อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยไวคือเว้าเนี่ยเนาะ <coughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันพร้อม
มันไปไสนะ
บ่นาลุงบ่ดีนะ
เออ เฮ็ดไปสิแล้ว มีเวียกเฮ็ด เมื่อยเมื่อยเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ จังใดก็ตามเนาะเพื่อนพี่น้อง โอ้ย เป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง เซาเมื่อยก่อน ป้า หันใจปั่นคั่วเซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดขี้ดินเนาะ ขี้ดินกับขี้ดินแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งในข่อยตูนเพิ่นกะ เปลี่ยนกันสับลาบอยู่พ่อแม่พี่น้อง ปลูกไปแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ได้ 30 กว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดชั่วโมงกว่าเนาะ 30 ปลายต้น 30 ปลายขวย นี่ก็ได้เริ่มแต่เช้าแน่เนาะมื้อนี้ เมื่อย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  โอ้ย เจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคเนาะ ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ผู้เข้ามาติดตามและรับชม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดทุกผู้ทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ตลอดปลอดภัย ขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง บ่ให้เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้มีความสุขความเจริญไปเมื่อหน้าเนาะ ผู้เข้ามาติดตามและรับชม FC ทุกท่านเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปหน้าจะติดตามรับชมคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นจังใดก็ตามเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่โด่งบ่ดังเด้อ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาอยู่แต่ไฮ่แต่นาธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย คำว่าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ติเตือนมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณ เอาเถอะ กล่าวคำว่าสบายดี